คาถาพระฉิมพลี หรือคาถาบูชาพระสีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม